ในฐานะอดีตมุสลิมผมก็เคยเชื่อว่าพระคัมภีร์ไบเบิลถูกบิดเบือน คริสเตียนได้เปลี่ยนแปลงพระคัมภีร์ไบเบิล และสิ่งที่พวกเขาอ่านนั้นไม่สามารถเชื่อถือได้ ถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงเชื่อเช่นนั้น ผมจะบอกข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ไม่ได้สักข้อ ผมไม่รู้ถึงต้นฉบับสักเล่ม ผมไม่รู้ถึงลำดับเหตุการณ์เลย และคำตอบเชิงตรรกะแม้แต่หนึ่งข้อผมก็ไม่มีให้ ทั้งหมดเป็นเพียงสิ่งที่ผมถูกสอนมา สำหรับมุสลิมการพูดว่า พระคัมภีร์นั้นถูกบิดเบือนแล้ว แทบจะกลายเป็นคำตอบอัตโนมัติมากกว่าที่จะเป็นความเชื่อที่ผ่านการค้นคว้ามา สิ่งที่ผมคิดคือ ผมขอมองย้อนกลับไปนะครับ ผมจำได้ว่าเคยโต้เถียงกับคริสเตียนสมัย ผมเรียนวิทยาลัย และผมใช้ข้อโต้แย้งที่ว่าคัมภีร์ของคุณบิดเบือน ราวกับว่าเป็นการรุกฆาตประเภทหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้วคริสเตียนเขาพยายามโต้เถียงกับผมสอนผม หรือเผยแพร่ศาสนากับผม ข้อโต้แย้งดังกล่าวจึงกลายเป็นทางออกที่เร็วที่สุดในการพูดคุย จากนั้นมีคนหนึ่งถามผมอย่างใจเย็นว่าตรงไหนนะคุณชาริฟที่พระคัมภีร์นั้นเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ และใครเป็นคนเปลี่ยน และผมก็ตอบไม่ได้ ไม่ใช่เพราะผมไม่มีการศึกษาแต่เพราะผมไม่เคยสงสัยกับเรื่องราวที่ผมถูกสอน ลองคิดดูผมรับศรัทธาตั้งแต่อายุเพียง3 ขวบ ความเชื่อของผมจึงเป็นเพียงสิ่งที่ผมได้ยินมาเท่านั้น ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ผมศึกษามา ในฐานะผู้ชายอายุ 20 กว่าๆผมจำเป็นต้องย้อนกลับไปถามตัวเองว่าความเชื่อนี้มาจากไหนกันแน่ ซึ่งทุกอย่างถูกปลูกฝังไว้และผมไม่เคยตรวจสอบความเป็นมาของศรัทธานั้นเลย ดังนั้นผมจึงอยากพูดถึงประวัติศาสตร์ ตอนนี้ให้เรามาพูดคุยกันอย่างจริงจังดีกว่า หากพระคัมภีร์ถูกบิดเบือน เราก็ควรจะสามารถตอบคำถามสำคัญ 3 ข้อได้ พระคัมภีร์ถูกบิดเบือนตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครเป็นคนบิดเบือนพระคัมภีร์ แล้วหลักฐานที่บอกว่าเวอร์ชั่นเดิมแตกต่างนั้นอยู่ที่ไหน แต่เมื่อเจาะลึกลงไปเรื่องนี้จะพบอะไรแทน จะพบต้นฉบับภาษากรีกโบราณของพันธสัญญาใหม่มากกว่า 5,800 ฉบับ บางส่วนมีอายุห่าง 30-50 ปีจากต้นฉบับเดิม และพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ฉบับสมบูรณ์เช่น Codex Sinaiticus และ Codex Vaticanus จากศตวรรษที่ 4 ซึ่งเป็นเวลาร้อยๆปีก่อนที่ศาสนาอิสลามจะถือกำเนิดเสียอีก และลองเดาดูซิว่าต้นฉบับเหล่านั้นมีเนื้อหาอะไรอยู่บ้าง พระกิตติคุณเดียวกัน พระเยซูเดียวกัน ไม้กางเขนเดียวกัน คริสเตียนอาหรับในสมัยนั้นอ่านข้อความเดียวกันก่อนที่ศาสดามุฮัมมัดจะมาถึงเสียอีก อีกประเด็นหนึ่ง คุณจะไปอ้างสิ่งที่คุณเรียกว่าบิดเบือนไปแล้วนั้นไม่ได้นะครับ ตอนที่ผมเป็นมุสลิมผมมักจะอ้างพระคัมภีร์อยู่ตลอดเวลาเพื่อพิสูจน์ว่ามีการทำนายไว้เกี่ยวกับศาสดามุฮัมมัด เพื่อแสดงให้เห็นว่ามุฮัมมัดเป็นคนสุดท้ายแห่งบรรดานบีหรือเพื่อโต้แย้งว่าพระเยซูอ้างว่าเป็นเพียงศาสดาเท่านั้น ผมใช้ข้อพระคัมภีร์เพื่อสนับสนุนคำกล่าวอ้างของศาสนาอิสลาม แต่ถ้าพระคัมภีร์มีการบิดเบือน แล้วผมจะอ้างไปทำไม คล้ายๆกับการพูดว่าเอกสารทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหก แต่ให้ดูที่หน้าที่4เพราะมันพิสูจน์จุดยืนของผม เป็นการใช้สองมาตรฐาน หากคุณต้องการความซื่อสัตย์ทางวิชาการคุณไม่สามารถเล่นทั้งสองฝ่ายได้ ไม่มีการสลับไปมาระหว่างสิ่งที่คุณต้องการพิสูจน์และสิ่งที่คุณพิสูจน์ไม่ได้ คุณต้องยอมรับว่าพระคัมภีร์นั้นเชื่อถือได้ หรือไม่ก็เลิกใช้พระคัมภีร์เพื่อพิสูจน์หลักเทววิทยาของคุณ การเลือกข้อพระคัมภีร์ที่คุณชอบในขณะที่ทิ้งข้อที่เหลือไปหมด ไม่ใช่การอุทิศตน ไม่ใช่ความซื่อสัตย์ นั่นคือการเลือกเฉพาะส่วนที่ชอบในขณะที่สวมฮิญาบ เราจำเป็นต้องตรวจสอบสองมาตรฐานนี้ ให้เราพูดถึงอัลกุรอานกันสักหน่อยนะครับ เพราะตอนเป็นเด็กทุกคนในมัสยิดบอกว่าอัลกุรอานได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ได้ถูกแตะต้องหรือเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่ถูกเปิดเผย และเป็นพระดำรัสของพระเจ้าที่ไม่ผิดพลาด ซึ่งรู้ไหมครับว่าอัลกุรอานยังบอกว่าอีซาคือพจมานของอัลลอฮ์ เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกที แต่คำกล่าวอ้างเรื่องกุรอานนั้นเป็นความจริงหรือไม่ เราจะทำอย่างไรกับข้อเท็จจริงที่ว่ากาลิฟอุสมานสั่งให้เผาต้นฉบับอัลกุรอานทั้งหมดยกเว้นฉบับมาตรฐานฉบับเดียว เราจะทำอย่างไรกับรายงานในซอฮีฮ์บุครีที่ว่าสหายของมุฮัมมัด เช่นอิบนุมัสอูดไม่เห็นด้วยกับฉบับมาตรฐานของอุสมาน ลองคิดดูสิ คนเหล่านี้เหมือนอัครสาวกที่เขาอยู่กับมุฮัมมัด และหะดีษหลักที่กล่าวว่าแพะกินส่วนหนึ่งของอัลกุรอาน เราไม่สามารถทำเป็นว่าเรื่องเหล่านี้ไม่จริง เราไม่สามารถยึดถือพระคัมภีร์ไว้ด้วยมาตรฐานที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงในขณะที่ปฏิเสธที่จะใช้มาตรฐานเดียวกันนี้กับคัมภีร์อัลกุรอาน นี่ไม่ใช่การวิจารณญาณฝ่ายวิญญาณแต่เป็นการเลือกปฏิบัติและอคติ หากเราจะพูดถึงเรื่องการบิดเบือนคัมภีร์ เราควรนำกล้องจุลทรรศน์แบบเดียวกันนี้มาใช้กับคัมภีร์ของเราเสียก่อนที่จะเผาคัมภีร์ของคนอื่น และสองมาตรฐานนี้ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ขอให้เข้าใจว่าอัลกุรอานไม่ได้กล่าวว่าพระคัมภีร์ถูกบิดเบือน ในซูเราะห์ที่ 5 กล่าวว่า และบรรดาผู้ที่ได้รับอันอินยีนก็จงตัดสินด้วยสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานลงมาในนั้น คือการรับรองอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ในซูเราะห์ที่ 5 หากเจ้าอยู่ในการสงสัยในสิ่งที่เราได้ให้แก่เจ้าก็จงถามบรรดาผู้อ่านคัมภีร์ก่อนเจ้า กล่าวไว้ในซูเราะห์ที่ 10 ดังนั้นหากพระคัมภีร์ถูกเปลี่ยนแปลง เหตุใดอัลกุรอานจึงบอกให้ผู้คนใช้พระคัมภีร์ตัดสิน เหตุใดอัลลอฮ์จึงส่งมุฮัมมัดมาเพื่อยืนยันพระคัมภีร์แทนที่จะแก้ไขพระคัมภีร์ ซึ่งน่าจะเป็นหน้าที่ของเขา สิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวถึง ตามที่เราอ่านพระคัมภีร์ เราจะอ่านใน2ทิโมธีที่กล่าวว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม ก่อนหน้านั้นอิสยาห์กล่าวว่าต้นหญ้าก็เหี่ยวแห้งและดอกไม้ก็ร่วงโรย แต่พระวจนะพระเจ้าของเราจะยั่งยืนเป็นนิจ และในมัทธิวบทที่ 24 พระเยซูเองตรัสว่า ฟ้าและดินจะล่วงไปแต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลย พระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวอ้างอย่างคลุมเครือ นี่เป็นข้อความที่แน่วแน่ เป็นพระวจนะพระเจ้า พระคริสตธรรมคัมภีร์ไม่ได้แค่กระซิบเกี่ยวกับการเก็บรักษาไว้แต่ประกาศถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจน และละเอียดถี่ถ้วน นี่คือความจริงที่ผมไม่อยากยอมรับ และผมเข้าใจสิ่งนี้ก็ต่อเมื่อผมอ่านพระคัมภีร์ด้วยความซื่อสัตย์ ถ้าว่าผมจะวิพากษ์วิจารณ์บางสิ่งบางอย่าง ผมก็น่าจะเข้าใจมันก่อน ผมไม่ได้บอกว่าพระคัมภีร์ถูกบิดเบือน เพราะผมได้ค้นคว้ามาแล้ว ผมพูดเพราะผมกลัวเนื้อหาในพระคัมภีร์ว่าจะพูดถึงอะไร เพราะถ้าพระคัมภีร์ไม่ได้บิดเบือน ถ้าพระเยซูฟื้นจากความตายจริง ถ้าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆ ถ้าพระองค์ถูกตรึงกางเขนจริงๆ อิสลามก็จะเอาไม่อยู่ครับ ซึ่งจะไม่ใช่เพียงปัญหาทางเทววิทยาเท่านั้น มันไม่ใช่ปัญหาที่จะอยู่ร่วมกันแบบธรรมดาธรรมดาได้หรือไม่ แต่เป็นเหมือนแผ่นดินไหวภายในอัตลักษณ์ แต่ข่าวดีก็คือ ความจริงไม่ได้ขอให้คุณรู้สึกสบายใจ แต่คุณต้องกล้าที่จะประกาศและยอมรับความจริงนั้นเสียก่อน ดังนั้นก่อนที่คุณจะบอกว่าพระคัมภีร์นั้นบิดเบือน ผมต้องการให้คุณกล้าที่จะเปิดอ่านและพิจารณาพระคัมภีร์ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะการโต้วาที แต่เพื่อถามตัวเองว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรื่องนี้เป็นความจริง เพราะถ้าเป็นความจริงแล้ว คุณสามารถย้อนกลับไปที่หลักฐานของกลุ่มศาสนาอับราฮัม และเห็นว่าพระเยซูเป็นอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ทุกประการ และจะเห็นว่าพระเยซูไม่ได้ถูกตรึงกางเขนเพียงเพราะเป็นบุคคลที่น่าโต้แย้ง แต่ถูกตรึงกางเขนเพราะอ้างตนว่าเป็นพระเจ้า และการอ้างเช่นนั้นถูกมองว่าเป็นการดูหมิ่นพระเจ้าและเป็นความเชื่อผิดๆ เป็นการตอบสนองแบบเดียวกับที่คุณมีตอนชมวิดีโอนี้อยู่เมื่อผมพูดว่าพระเยซูคือพระเจ้า ความรู้สึกที่ลุกโชนอยู่ภายในตัวคุณนั้นเหมือนกับความรู้สึกของผู้คนที่ตรึงพระองค์และข่มเหงพระองค์ คุณไม่ได้อยู่ในคนกลุ่มอื่น คุณเป็นคนถ่อมตน คนแสวงหาความชอบธรรม คนติดตามความจริงด้วยความซื่อสัตย์ เป็นคนอยากศึกษาทางที่ถูกต้องใช่ไหมครับ ลองคิดดู เหมือนกับการดูหนัง ลองนึกดูว่ามีคนไม่ยอมดูหนังสักเรื่องโดยพูดว่า หนังเรื่องนี้ห่วยมาก ผมคงไม่มีวันเสียเวลา3 ชั่วโมงไปกับการดูหนังเรื่องนี้ ผมมีเรื่องอื่นที่ดีกว่าที่ต้องทำ แต่เมื่อมีคนถามว่าทำไมคุณถึงคิดว่ามันห่วย เขาก็จะไม่สามารถตอบได้อย่างตรงไปตรงมา เพราะเขาไม่เคยดูหนังเรื่องนี้เลย หากคุณจะวิจารณ์อะไรสักอย่างอย่างน้อย ก็ควรพิจารณามันเสียก่อนนะเพื่อน ดูหนังให้จบก่อน ดูหนังแล้วค่อยตัดสินด้วยตัวเอง คุณเป็นคนที่มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณสามารถตัดสินใจเองได้ คุณสามารถเชิญพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของคุณและพูดว่า พระเจ้าข้าพระองค์ต้องการให้พระองค์แสดงให้ข้าพระองค์เห็นตัวตนที่แท้จริงของพระองค์ และถ้าคุณเต็มใจที่จะทำเช่นนั้น คุณก็เป็นคนฉลาด ดังนั้นมาใช้คุกกี้เหล่านี้ ดีกว่าปล่อยให้คนอื่นอบคุกกี้ให้ ผมรักพวกคุณนะครับ เจอกันวิดีโอครั้งต่อไป